อะครับผมก็สวัสดีน้องๆกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ก็มาพบกับช่องดิว ดับเบิลยู ที เอส อีกเช่นเคยเนอะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเฉลยนะครับ หรือว่าทำไปด้วยกันฝึกไปด้วยกันกับข้อสอบแบบฝึกหัดภาษา C นะครับ ในเรื่องที่ สอง นะ ในวันนี้นะครับ เพราะเรื่องที่ หนึ่ง ก็สามารถไปหาย้อนดูคลิปกันได้เนอะโอเคป่ะครับ อ่า ก็เดี๋ยวพี่ก็จะขอสร้างตัว replit เนอะหรือ replit นะครับของภาษา C นะอันนี้พี่ก็ตั้งชื่อมันว่า สอง เอ็น ดี แล้วกันนะครับ ก็ในเว็บนี้ก็จะเป็น Free Compiler นะครับ ที่สามารถเข้าใช้งานได้แบบฟรี ๆ เลยนะ ก็สำหรับคนที่ขี้เกียจลงพวก Code Block Dev C วี เอส Code อย่างเงี้ย เออ บางคนคิดว่าการลงโปรแกรมหรือการลงเอ่อพวก compiler ที่มันจะอยู่ในเครื่องเราเนี่ย มันจะ มันจะช้านะครับ น้องๆ ก็สามารถเลือกใช้งานตัว replit ตัวนี้ได้เนอะโอเคนะครับ แล้วก็จะมาดูกันเลยนะ อันนี้แบบฝึกหัดคนละอันกันนะครับ อ่าพี่ใส่อันที่ สี่ ไว้ด้วยเนอะเผื่อว่าเราจะได้นำมาพูดกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ แบบฝึกหัดจงเขียนโปรแกรมรับค่าของตัวเลข หนึ่ง ตัวเลข หนึ่ง ค่า <laughs> นะครับ หรือว่าค่า x จากคีย์บอร์ด และตรวจสอบว่ามันเป็นเลขที่หารด้วย ห้า ลงตัวหรือไม่นะ อะ เรามาดูกันเลยนะครับ ในตัวโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้อง include ก่อนใช่ป่ะ ถ้ายังจำได้นะครับ ใครที่ยังจำ syntax ได้ก็ ก็ถือว่าดีนะครับ อะ โอเค ตัว syntax คร่าวๆ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เนอะ แล้วก็โจทย์บอกว่าให้รับค่าตัวเลขเข้าไป หนึ่ง ค่านะครับ อะ int a แล้วกันอ่านำ n ก็ได้นะ int n เข้าไปใช่ป่ะ แล้วต้องรับค่าใช่ป่ะ สมมติพี่เขียน printf สั่งให้มัน อ่า บอกว่า enter the enter the number แบบนี้ใช่ป่ะ อ่า แล้วพี่ก็บอกให้มัน scanf เพื่อทำการเก็บค่าไว้เป็น เปอร์เซ็นต์ d เนอะแล้วก็ ampersand ของตัว n นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาค่าที่เรารับมาเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในตัว n นะ หลังจากนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่าให้เราเช็คนะครับว่า x เนี่ยเป็นเลขที่หารด้วย ห้า ลงตัวหรือไม่เนอะเราก็จะเช็ค if นะครับ if x อ่าเปอร์เซ็นต์ห้าทับศูนย์เนอะอะแล้วก็ให้มันแสดงผล คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่เขียนอ่าแบบนี้ก็ได้อะเดี๋ยวพี่เขียนแบบนี้ไปก่อนนะครับ if n นะครับ ไม่ใช่ x เพราะเราตั้งชื่อตัวเลขเป็นตัว n เนอะให้มันแสดงผลว่าอะไรครับอ่า divisible By ห้า แบบนี้ใช่ไหม divisible ไม่ใช่ dividable divisible นะ อ่ะ by ห้า แบบนี้โอเคป่ะ ส่วน else นะครับ ก็คือไม่สามารถนะ โจทย์เขาไม่ได้บอกว่าเราจะต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ พี่เขียนว่า not divisible by ห้า แบบนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าเนอะอ่า enter the number นะครับ ถ้าสมมติพี่ใส่เลข สี่ปุ๊บ ก็จะ print f ออกมาว่า not divisible by ห้า นะครับ หรือว่าหาร ห้า ไม่ลงตัวนั่นเองนะ ถ้าสมมติพี่รันใหม่แล้วพี่ใส่ ห้า เข้าไป แบบนี้ก็จะ divisible by ห้า นะครับ ซึ่งในเรื่องที่พี่อยากที่จะบอกน้องเมื่อสักครู่นี้นะ มันจะเป็นเรื่องของถ้าคำสั่งนั้นเนี่ยคำสั่ง if else เนี่ย มีอยู่แค่บรรทัดเดียว เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องใส่ปีกกานะครับน้องแบบนี้ดูแบบนี้นะครับ อ่ะ กด run ไม่มีการ error นะครับ ไม่มีการ error ใส่ ห้า ก็ยังตามเงื่อนไขก็ยัง print f ตัวตัวนี้ออกมาเนอะก็ถือว่าเป็นจุดที่สวนคอมพิวเตอร์ควรทราบนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ใส่วงเล็บ โปรแกรมก็จะทำงานได้ แต่ย้ำว่า มันจะมีแค่คำสั่งเดียวหรือบรรทัดเดียวเท่านั้นนะ ถ้าสมมุติข้างล่างนี้มีคำสั่งอื่น มี print สอง อันอย่างเงี้ย จะทำงานไม่ได้นะครับ ก็จะเกิด error ขึ้นมาเนอะอ่ะ อันนี้เอาให้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ในข้อนี้เราก็จะได้ความรู้ในหลาย ๆ เรื่องเนอะจงเขียนโปรแกรมคำสั่ง nested if นะครับ รับค่าคะแนน x จากคีย์บอร์ดและตัดเกรดตามเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ nested if คืออะไร nested if ก็คือ else if นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูกัน ก็อ่า nested if รับค่าจากคีย์บอร์ดใช่ไหมอ่ะ รับค่า x จากคีย์บอร์ด อ่ะ เราจะลบทำไมนะ เราจะรับ เราจะลบทำไม เอาเป็น scan f เลยแล้วกันนะครับ ว่าขี้เกียจให้มันแสดง enter number ละเนอะอ่า ถ้า แปดสิบถึงร้อย นะครับ ถ้า แปดสิบถึงร้อย จะได้เกรด G นะ ถ้า ถ้าเกรด สิบถึงร้อย นะครับ if x มากกว่า แปดสิบ ใช่ป่ะ มากกว่าเท่ากับด้วยนะ มากกว่าเท่ากับ อ่า มากกว่าเท่ากับ แปดสิบ ก็จะ print f ออกมาว่าได้เกรด G เกรดอะไรนะ เกรด G ใช่ป่ะ ก็คือ good เนอะอ่า ตรงนี้มันจะต้องเป็น n นะครับ มันจะต้องเป็น n เนอะ จะต้องเป็น n นะครับ แล้วก็ else if ใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็น else if ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็น nested if เนอะ n มากกว่าหรือเท่ากับห้าสิบนะครับ แล้วก็ n มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนอะอ่ะเราเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับ pass p ก็ fail การเขียนแบบนี้คือการเขียนแบบ nested if เนอะ แปดสิบ ก่อนนะครับ แปดสิบ คือเกรด G เนอะสมมติ หกสิบห้า นะ หกสิบห้า คือ pass นะครับ หรือว่าผ่านนั่นเอง แล้วก็สมมติใส่ไป ยี่สิบ อ่ะ F ก็คือ fail นะ ก็ตรงตัวเลยนะครับ โอเคไหม การเขียนแบบ nested if เนี่ย ถ้าเราเขียน if ธรรมดานะ ถ้าเราเขียน if ธรรมดาเนี่ย เราจะต้องเขียนอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบให้ดูระหว่างการเขียน if ธรรมดากับการเขียนแบบ nested if นะ ไม่ใช่ดิ โทษ โทษครับ มันต้องแบบนี้ใช่ไหมอ่า อ่ะ include stdio dot h int main return ศูนย์อ่ะ แล้วก็ int n ทำไมพี่ไม่ก๊อปมา นั่นนะสิครับ ทำไมพี่ไม่ก๊อปมา ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ n แบบนี้นะ ถ้าสมมติเราจะเช็ค if เนี่ย การเช็คนะครับ จะต้องอยู่ในรูปแบบนี้เนาะ x มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ and นะ and x น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้ nested if นะ ถ้าเราจะไม่ใช้ทาง nested if นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูอย่างนี้โอเคป่ะ print f grade g อ่า else อ่าไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเราจะใช้ if นะ n มากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ and n น้อยกว่าเท่ากับ แปดสิบ n น้อยกว่า แปดสิบ นะ ก็ print f ออกมา grade p ใช่ป่ะ แล้วก็ if n มากกว่าเท่ากับ ศูนย์ and n น้อยกว่าเท่ากับ n น้อยกว่า ห้าสิบ อย่างนี้อ่ะ ก็ print f ว่า fail อ่ะ grade f แบบนี้ใช่ป่ะ อ่ะ มาดูผลลัพธ์นะ มาดูผลลัพธ์นะครับ สมมติพี่กรอกตัวเลข เก้าสิบแปด ไป grade G grade G สมมติพี่กรอกตัวเลข สิบสอง ไป grade F เราจะสังเกตว่าอะไรครับ เราจะสังเกตว่าผลลัพธ์ได้เหมือนกัน แต่การเขียนเขียนแตกต่างกันครับ อันนี้ไม่ต้องมีเงื่อนไขด้านหลังนะ มันจะเป็นการเช็คต่อๆลงมานะครับ อย่าลืมไปดูแผนผัง nested if ด้วยเนอะ ก็นะ อย่าลืมไปดูแผนผังเกี่ยวกับ nested if ด้วยนะครับ โอเค ต่อมา ต่อมา เรามาดูข้อนี้นะครับ จงเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณคะแนนรวมของผลวิชา C Programming จากคะแนน midterm ร้อย คะแนน คะแนน final ร้อย คะแนน และคะแนน homework สิบ คะแนน เป็นข้อมูลเข้าจากคีย์บอร์ด อ่ะ ข้อ สาม พี่ขอไม่เฉลยแล้วกันเนอะ เพราะว่าวิธีการใช้ อ่า nested if เนี่ยจะเหมือนกับข้อที่ สอง นะครับ ให้น้องๆเนี่ยลองไปฝึกเขียนกันด้วยตัวเองเนอะ โอเคป่ะ จงเขียนโปรแกรมรับค่า สอง ค่าแล้วให้หาว่าค่าไหนมากที่สุด อ่ะ ข้อนี้นะ มี input สอง ค่าใช่ไหมครับ ข้อนี้มี input สอง ค่าใช่ป่ะ อ่ะ int main แบบนี้ อ่ะ เชิญศูนย์ int input ค่าที่หนึ่งคือ เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สอง แล้วกันเนอะ อ่ะ เราก็จะรับค่าเข้าไปนะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการรับค่าด้วยนะครับ ถ้าใส่ scanf เนี่ย แล้วมีเปอร์เซ็นต์ d สองอัน จะเป็นการรับค่า สอง ค่าในบรรทัดเดียวกันนะครับ คั่นด้วยเครื่องหมายเว้นวรรคเนอะ โอเคป่ะ แล้วอันนี้ก็อ้างไปที่ ampersand เอ็น หนึ่ง แล้วก็ percent เอ็น สอง นะ ก็เป็น เอ่อ syntax การรับค่าทั่วไป แค่รับค่า สอง ค่าในบรรทัดเดียวนะครับ ส่วนต่อมาพี่ อ่า เอ้ย คือโจทย์เขามี format มาเนอะว่ามันจะต้องมี enter number one กับ enter number two แบบนี้แสดงว่าพี่ พี่รับค่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ enter num number one แบบนี้ละกันเนอะ แล้วก็ semicolon ไปนะครับ semicolon ไป ก็ scanf percent d ใช่ป่ะ แล้วก็ อ่ะ ampersand เอ็น วัน นะครับ ขอก๊อปมาเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนอะ อ่ะ ก็หลังจากนั้นนะ เราก็จะมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมครับว่าตัวไหนมากกว่า อ่ะ if เอ็น หนึ่ง มากกว่า เอ็น สอง if เอ็น หนึ่ง มากกว่า เอ็น สอง พี่ให้มันแสดงค่าออกมาเลยนะครับ printf ตัวของ อ่า ก็ให้แสดงค่าที่มันมากกว่าก็คือให้แสดงค่าของ เอ็น หนึ่ง มาเลย ถ้า เอ็น หนึ่ง เยอะกว่า แต่ถ้า else ละกันเนอะ เพราะว่ามันจะมีแค่สองเคสนี้นะครับ else อย่างเดียว print f นะ ก็ให้มันแสดงค่าของ เอ็น สอง ออกมาแบบนี้เลยเนอะ อ่ะ มาดูกันนะครับ เราเอา input ตามโจทย์เลยนะ สิบ กับ สามสิบห้า สิบ สามสิบห้า อ่ะ สามสิบห้า เยอะกว่านะครับ มันก็จะต้องปริ้นมาที่ สามสิบห้า ถ้า minimum เนี่ย แค่กลับเครื่องหมายตรงนี้นะ แค่กลับเครื่องหมายตรงนี้นะครับ โอเคปะครับ โอเคนะ โอเค ข้อที่สี่จบไปแล้วนะ ข้อที่ห้าจงเขียนโปรแกรม จงเขียนโปรแกรม จัดกลุ่มของคนที่มีเงื่อนไขต่อไปนี้ อ่ะ มีต่อหรือเปล่า ไม่มี อ่ะ ข้อที่ห้านี้ก็เหมือนกันเนอะ อ่า เราจะใช้ nested if ก็ได้ หรือเราจะใช้ if ธรรมดาก็ได้นะครับ เรามาดูกันที่ เอ่อ ข้อ ข้อหกนะ ข้อหก จงเขียนโปรแกรมรับค่าของตัวเลือกหนึ่งค่า เพื่อเป็นการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นรับค่าตัวแปรเพื่อหาพื้นที่ เช่น ถ้าต้องการพื้นที่สี่เหลี่ยมให้ใส่กว้างยาว ถ้าหาพื้นที่สามเหลี่ยมให้ใส่ค่าฐานและก็สูงนะครับ อ่ะ โอเค มาดูกันเลยนะ เราได้ draft มาอย่างนี้นะครับ ในตอนแรกเราก็จะมีการ int นะครับ อ่า int enq แล้วกันเนาะ อ่า scanf scanf แล้วก็ percent d นะครับ ก็ อ่า enq นะ if enq เท่ากับ enq เท่ากับหนึ่ง ก็ให้มันแสดงอันนี้นะครับ แล้วก็ else หรือว่า อ่ะ if enq เท่ากับสอง อ่ะ ก็ให้มันแสดงเงื่อนไขต่อมานะครับ ซึ่งเราจะให้มีการ อ่า คือใส่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเลือก rectangle นะ แล้วก็ใส่สองก็จะเป็นการเลือก triangle นะครับ อ่ะ อันนี้พี่ขอ float ด้านนะครับ ด้านก็คือ W กับ H แล้วกันนะ ฐานกับสูง ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็น base กับ ซี เอช แล้วกันนะครับ ก็คือ อ่า ฐานกับ circle height นะครับ circle h อ่ะ เอาเป็น ซี เอช อย่างนี้ scanf อ่า printf แบบนี้เนอะแล้วก็ enter the the กว้างนะ enter the กว้างแล้วกันนะครับ scanf ก็เป็นแบบ scanf อ่ะ เป็น percent f ใช่ป่ะพอเรารับค่ามาเป็น float นะพอเรารับค่ามาเป็น float นะครับ scanf แล้วก็ เก็บไปที่ตัวแปรของ w ถูกป่ะ อ่ะพอเรา enter ความกว้างนะก๊อปมาเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราคำนวณให้เขาหน่อยครับ rectangle area แล้วกันนะ จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ w คูณ h ใช่ป่ะ หรือถ้าเราจะไม่ตั้งตัวแปรแล้วก็ printf ออกมาเลยครับว่า area is แล้วก็เป็น percent f percent f แบบนี้เนอะแล้วก็เป็น w คูณ h อ่ะ แบบนี้จบนะครับ enqueue ตรงนี้ลืมใส่ ampersand นะ อ่า ตรงนี้รับค่าเหมือนกันนะก๊อปก๊อปมาได้เลยเนอะ base อ่ะ แล้วก็ enter the อ่ะ อันนี้ก็มีแก้นิดนึงใช่ป่ะ อ่า เป็น float อันนี้เหมือนกันเนอะแค่คูณ ศูนย์จุดห้า คูณ base แล้วก็คูณกับ ch ไปใช่ป่ะ อ่า เรามาดูกันครับ สมมติพี่ใส่เลขสองใช่ป่ะ มันก็จะเป็นการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม สมมติใส่ สิบสอง ไปแล้วก็ใส่ ห้า ไป area is nan ทำไมเอ่ย เออทำไม ทำไม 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 อ๋อ อันนี้มันต้องเป็น b เนอะพี่ลืมใส่นะครับ สอง สิบสอง ห้า ใช่ไหม ที่ใส่ไปเมื่อกี้เนาะสอง สิบสอง ห้า area ก็จะได้ สามสิบ นะครับ ถ้าเราอยากให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งใส่จุดศูนย์สองไป ใส่จุดสองไปเนาะก็จะได้ สามสิบ แล้วนะครับ โอเคเนอะอันนี้มันก็จะรันได้นะครับ พี่แค่อยากที่จะสอนแบบอัลกอริทึมนะครับ โอเคป่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนอะก็เหมือนกันเนอะอันนี้เราจะใช้ตัวของ switch case ได้นะ switch case ได้นะครับ อันนี้มันก็จะค่อนข้างถึกนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้โจทย์ และพิมพ์ตัวเลขตัวสุดท้ายของ n อ่าโจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย ให้พิมพ์ตัวเลขตัวสุดท้ายของ n ใช่ป่ะ เราจะสามารถหาเศษได้ด้วยเปอร์เซ็นต์สิบ ใช่ครับ อะ ก็คือ เอาไป mod สิบ อืม มันก็คือการ mod สิบ ใช่ป่ะ ข้อนี้ เออ แล้วก็เช็ค switch case นะศูนย์ถึงเก้าอะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูแล้วกันนะ ข้อนี้นะครับ การใช้ switch case มันก็จะง่ายเนอะ int สมมติ number อะ มาค่าหนึ่งแล้วก็ scanf การรับค่า number มาเป็น integer นะครับ แบบนี้เนอะแล้วก็เอ่อเอ่อ real แล้วกัน จะมีค่าเท่ากับ number mod ด้วย สิบ นะ ถ้าสมมติพี่เขียนแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมที่จะประกาศตัวแปรนะครับ ที่จะประกาศตัวแปรเนอะโอเคปะโอเคนะ โอเค real แล้วก็ number นะครับ ส่วนต่อมานะ เราจะใช้ตัว switch นะครับ switch switch อ่า ตัวของ real แล้วกันนะ switch ตัวของ real อะแล้วก็ เดี๋ยว switch ตัวของ real นะ case one นะครับ ก็ให้ print one ออกมาแบบนี้ ไม่ใช่ ก็ให้ print f หนึ่ง แบบนี้นะ ก็ให้ print อ่าหนึ่งจุดใช่ป่ะ โจทย์เขาบอกให้ print แบบนี้ เรามาลองดูกันก่อนดีกว่า default default ให้ print print เลขเก้าแล้วกันครับ อะ มาลองเช็ค switch case นี้กันดูเนอะ เขียนเลข อ่า ถ้าหารแล้วเหลือเศษหนึ่งใช่ป่ะสามหนึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่า one แล้วก็ nine เนอะ จริงๆ ไม่อยากให้มันขึ้นแบบนี้นะ สามารถใส่ใส่คำสั่ง break ได้อีกนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ค่า default เนอะ เราอ่าก๊อปได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอดีเป๊ะเลยเนอะสอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ กดผิดแป้น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ก็คือศูนย์ใช่ป่ะ อ่ะ ก็คือ อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ ศูนย์ ใช่ไหม ก็ใส่เลขเรียงเลยครับ น้องหลายคนก็น่าจะได้ไอเดียแล้วนะครับ เพราะพี่มันก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ ใส่ x x เซเว่น อ่า แล้วก็ zero แล้วกัน O ก็ได้ เรามาดูกันนะครับ ถ้าใส่ ห้าหนึ่งศูนย์ ไปก็เป็น O เนอะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ถ้าใส่สี่ไป สมมติใส่สี่ไป ไม่ใช่ดิ แป๊บนึงนะ ห้าหนึ่งสี่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ห้าหนึ่งสี่ ทำไมมัน มันแย่จัง คือจริงๆเนี่ย มันควรที่จะใส่คำสั่ง break เข้าไปอีกชั้นหนึ่งเนอะ แต่นี้พี่ขอไม่ใส่แล้วกันนะครับ เพราะขี้เกียจนะ แล้วมันก็มีเช็คเคสตั้ง ตั้ง สิบ เคสด้วย ซึ่งในการเขียนโค้ดจริงๆ มัน มัน มันจะไม่ต้อง ต้องทำถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าโจทย์พวกทั่วไปเนี่ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอเนอะ สำหรับข้อสอบ อ่า ชุดที่สองนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง ขออภัยครับ ช่อง ดิว ดับเบิลยู ที เอส ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ